ในวันพรุ่งนี้จะมีการสอบเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนเตรียมตัวมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมา Reaction
นักเรียนต้องขังนะคะ หรือว่า Home School นั่นเองนะคะ โปรดส่งบุตรหลานของท่าน
ที่ไม่ต้องการไม่ต้องการ
ใช่ที่ไม่ต้องการนั่นแหละ
ใช่มาที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ซึ่งอันนี้รอมานานเป็นปี
ใช่ก็ได้เลิกแล้วที่เราจะได้ดูสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน teaser ที่จะว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้บ้าง ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทุกอย่างจะเป็นยังไง แล้วก็ปัญหาต่างๆ ที่เราเคยสงสัย1 2 3 4อ่ะที่เราเคย react ไปแล้วอันแรกอะไรเงี้ยก็มาดูกันว่า อันเนี้ยมันจะพอจะ get ไหมว่ามันมีรุ่นที่แล้วของรุ่นที่แล้วไหมหรือว่า
มันจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นไหมจากใน teaser อันที่แล้ว
หรือว่าเราจะผุดอะไรขึ้นมาอีกก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะคุณเจนไปค่ะใครอะ
รัน
รันชื่อรันปะอ๋อ กันปะ กัน หนังผีหรือโรงเรียน
หรืออาจจะไม่ได้ชื่อรัน
ตอนนี้พวกคุณอยู่ที่ Home School มาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ที่นี่คือบ้านของพวกคุณ
ในวันพรุ่งนี้จะมีการสอบเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนเตรียมตัวมาให้พร้อม
กูต้องคิด
เชี่ยสอบอะไรอีกวะ
พวกคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ เพื่อให้คุณสอบผ่าน
การสอบกำลังจะเริ่มต้นขึ้นใน 3 2 1
มีนักเรียนทำผิดกฎและจะต้องได้รับการลงโทษ
ไม่คิดว่ามันแปลกอะ
ทุกอย่างสำหรับที่นี่มันก็แปลกอยู่แล้วนะ
กูว่าก็แปลก
ต่างอะไรกับคุกเลย
สอบนี้จะไม่ถามอะไรทุกคนอย่าพูดเข้าใจไหม
หลักสูตรบ้าๆแบบเนี้ยกูไม่เอาด้วยหรอก
เดี๋ยวเหมือนพานลงมากใจเย็น
Home School มีแต่เรื่องลึกลับเต็มไปหมดเลยอะ
นี่มันเรื่องอะไร
เรากำลังตามหาพี่ชายเราอยู่ มันเป็นจุดประสงค์ที่เรามาเรียนที่นี่
รันเจน4น่ะเหรอ
รันเจน4
เราว่ามาสเตอร์จะต้องรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
เห็นไหมเจน4
คุณยืนดูอะไรอยู่ มากิ
ชื่อญี่ปุ่น
มาสเตอร์จำได้หรือยังคะว่าใครอยู่ในป่ากับมาสเตอร์ในคืนนั้น
ผมอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่ Home School กำลังจะสอน
วันๆสมองมันมีแต่เรื่องผู้ชายเหรอวะ
พวกเราก็มีกันอยู่แค่นี้ถ้าไม่ให้เอากันเองถ้าไม่เอากับใคร
ผมว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเริ่มต้นความยากให้มากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
กูได้กลิ่นเด็กเต้นอยู่กับความตาย
กูรับไม่ได้ว่ะพวกเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเว้ยกูไม่มีทางอยู่ที่นี่หรอกวิ่ง เด็กๆหุบปากไปเลยแก
อ่ะ
ยินดีต้อนรับ
เอาอีกแล้วมึงเห็นเครื่องอะไรบางอย่างเหมือนกูใช่ไหม
สู่โฮมสกูล
ติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊ก
คือแป๊บหนึ่งอ่ะไอ้เครื่องนั้นมาอีกแล้ว
เครื่องไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่ TikTok ไอ้นั่นก็จะมีส่วนอยู่กับแบบล้างความทรงจำของ The Gifted
เออเออเออ
คือมันก็คือท้าทายใหม่ๆในองค์ประกอบใหม่ๆอันนี้คือชอบ
เออคือกูอะในมุมกูนะคือกูรู้สึกว่ามันมีความเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะมีความยันอะไรบางอย่างมีความบูชายันนู่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย
ยัน ใช่ใช่บูชายัน
แต่ในอีกมุมหนึ่งอะกูอะเคยดูหนังเรื่องนึงที่มันเป็นเรื่องกับแบ็คลิสอะไรอย่างเงี้ยที่เหมือนแบบว่านักเรียนทุกคนอะเข้ามาที่นี่เป็นสารวัตรนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อตามหาพี่สาวที่หายไปของพระเอก
ที่ อ่ะ อ่ะ อ่า
อันเนี้ยกูก็เอออารมณ์มันก็น่าจะคล้ายๆกันที่
หลายปีที่แล้วปะ
หลายหลายปีที่แล้ว
อ่าโอเค
แล้วอันเนี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนมีตัวนางเอกอะที่เขาบอกว่าฉันเข้ามาเพราะว่าฉันนำมาตามหาพี่ชายของฉันที่หายไปชื่อรันเจนสี่ซึ่งก็คือในอันแรกเลยที่วิ่งมาแล้วเป็นพี่กันอะไรเงี้ยซึ่งเขาตะโกนว่า
เดี๋ยว อืม ดี ได้ อ่าอ่า
run อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกกูก็เอ้ย run มันหมายถึงวิ่งหรือเปล่าแบบเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอาจจะเป็นชาวต่างชาติต้องใช้คำว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
run วิ่งหนีไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือโดนบีบคออะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันรู้สึกว่าคนที่บีบคอน้องกันอะน่าจะเป็นหมายถึงว่าหน้าตานะทรงคล้ายๆกับคนที่เป็นอาจารย์อะเออที่บอกว่า
สอนอยู่ใช่แล้วตะคอก
กูพูดอะไรพวกมึงต้องฟังห้ามแบบห้ามโต้แย้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหกูฟัง แต่ว่าเรารู้สึกว่าบุคลิกภาพของอาจารย์คนนั้นน่ะเหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนภารโรงหรือถ้ามันก็ไม่ได้ไปเชิงขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าให้เห็นภาพว่าเขาเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงเรียนแห่งนี้เรารู้สึกว่าถ้าเด็กหนีหรืออะไรก็ต้องเป็นเขาเท่านั้นนะที่ลงมาดูแลหรือว่าเรียกว่าฝ่ายปกครองก็คือเราจะมีผอ.ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าครูคนนั้นนอกจากจะเป็นครูแล้วก็ยังเป็นฝ่ายปกครองที่ไล่ล่านักเรียนอีก
อ่าอ่าอ่า เออ อ่าอ่าอ่า เออ อ่าอ่า อ่า แต่ อ่า ใช่ ใช่ เออ เอออาจจะใช่อาจจะเป็นในส่วน
แล้ว Home School กำเนิดมายังไงแต่ว่ามันมี keyword อยู่สองอย่างที่มันเป็นคำเปรยของ
อืมอืมอืม
ซีรีส์เรื่องนี้
เอาเอออือหือ
ก็คือที่แบบว่าโปรดส่งบุตรหลานท่านที่ท่านไม่ต้องการมาที่ใช่
เออใช่มาเรียนที่นี่อืม
อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งสำคัญว่าความตายอ่ะคือเราเคยวิเคราะห์ตั้งแต่นู้นแล้วอะว่าแล้วก็ยังจะเถียงกันอยู่ว่าความตายไม่จำเป็นเลยว่าผู้ปกครองจะเสียใจหรือไม่คือเสียใจไม่เสียใจหรือผู้ปกครองอาจจะรักโดยที่ลูกหายไปแล้วอันนั้นไม่ตัดสินนะแต่หมายถึงว่าความตายมาแน่นอนอะในความรู้สึกเราขนาดนี้
เออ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  แต่ว่าในมุมของฉันนะฉันรู้สึกว่ามันเป็น
เพราะ
เหมือนโรงเรียนดัดสันดาน
แล้วเราถ้าเราเสริมอีกนิดนึงอ่ะเพราะว่าคำเปรยของเขาไม่ได้บอกว่าโปรดส่งบุตรหลานท่านที่ท่านชื่นชอบมาที่โรงเรียนของเรากูก็เลยรู้สึกว่าเพราะไอ้คำคำนี้มันแปลไปได้หลายทางว่าแบบว่า
อืมอืมอืม อืม
งั้นไม่ใช่แปลไปได้หลายทางหมายถึงว่าทางออกของซีรีส์นี้ที่จำเดินไปอ่ะมันคงมีความตายเข้ามาเกี่ยวหรือว่าต้องมีคนตายแล้วก็ผู้ปกครองอาจจะไม่สะทกสะท้านอะไรก็ได้อาจจะมีสัญญาหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือที่ได้ยินข่าวมาหรือว่ามันเป็นตอนการเปิดตัวของซีรีส์เนาะทุกคนน่าจะได้ยินเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะเปลี่ยนหรือยังในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือว่าคนที่จะสอบเข้ามาได้อะก็คือพ่อแม่ของนักเรียนนะ
อ่า อ่าอ่า ใช่ใช่ อืมอืมอืม เออเออเออ
อันนี้คือสิ่งที่เคยได้ยินมาแต่ว่าไม่รู้ว่าซีรีส์จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเป็นกฎข้อหนึ่งเหมือนกัน
เออ เออเออ ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งฉันก็เลยรู้สึกว่าไอ้น้องคนนั้นนะที่เขาบอกว่า จุดประสงค์ที่ฉันมาที่เนี่ยเพราะฉันอยากมาตามหาพี่ชาย
เนี่ย
ฉะนั้นน่ะนั่นหมายความว่ามึงต้องดื้อสุดๆเลยนะจนพ่อแม่แบบต้องส่งทั้งมึงทั้งพี่ชายมาโรงเรียนแห่งเนี้ย
อ่า
เข้าใจปะเออแล้วก็โรงเรียนแห่งเนี้ยก็มีนักเรียนไม่ค่อยเยอะมากหมายถึงว่าในแต่ละรุ่นน่ะก็คือเหมือนที่เขาบอกรัน
เออเออ ใช่ อ่าอ่า
gen 4 อะไรประมาณเนี้ย
อ่าแล้วนี่อยู่เจนอะไรหรือเจนหก
ก็เลยแบบเอ้ยแล้วนี่คือ gen 5หรือเปล่าหรือ gen 6หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูอีกทีนึงแล้วก็ยังมีรูปแปะอยู่ข้างฝาผนังแต่ว่ามันจะมี กูคิดว่าโรงเรียนเนี้ยมันเป็นโรงเรียนดัดสันดานอะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ผ่านการทดสอบอะมึงดูอย่างเช่นเขาบอกว่าการสอบจะเริ่มต้นภายในนะบัดนี้แล้วเขาก็พูดว่าแบบ
อ่า นี่ ใช้วิธี
มึงใช้วิธีไหนก็ได้แต่ขอให้มึงสอบผ่านแล้วมันจะมีฉากที่เหมือนแฝดอะแฝด
ต่อสู้ อ่า
มันจะมีเจเจกับเอเจใช่ไหมแฝดเหมือนผูกเชือกที่ข้อมืออะทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะเป็นกฎว่ามึงต้องทำให้ใครสักคนหนึ่งอะยอมปล่อยเชือกดูนี่นั่นอะไรอะไรประมาณเนี้ยเราด้วยความที่ฉันอะดูหนังมาหลายเรื่องคือมันจะมีว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมนี้รอดคนหนึ่งอะจริงๆมันสามารถรอดได้สองคนใช่แต่มันคือมันเหมือนเป็นเกมจิตวิทยาเพื่อเอาตัวรอดอะไรแบบนั้นแล้วกูรู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนในการสอนเด็กที่โคตรดื้อมากๆหรือเด็กที่มีปมให้มึงรู้จักการใช้ชีวิตให้มึงรู้จักการเอาตัวรอดให้ได้ซึ่งกูเลยรู้สึกว่าการที่พี่ชายของผู้หญิงคนนี้หายไปอ่ะหรือรันหายไปกูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอย่างหนึ่งเพื่อดัดสันดานของคนที่ชื่อรันก็ได้แล้วสุดท้ายอ่ะ
เออจะ อ่า ทุกคน อ่าใช่ อ๋อคือแบบว่าคือเหมือนไม่บรรลุจุดประสงค์ของโรงเรียน่นี้แบบเหมือนโรงเรียนทุกอย่างเวลาตั้งมามันจะมีปฏิญาณหรือมันมีคำคมอะไรบางอย่างที่แบบโรงเรียนขึ้นมา
ใช วัตถุประสงค์ใช่ อันเนี้ย ใช่อันเนี้ยที่กูคิด
แล้ว Home School ก็คือเหมือนคนที่ชื่อรันเนาะน่าจะไม่ผ่านคำคือแบบประเมินที่โรงเรียนเนี้ย
เออ หรือสอบไม่ผ่าน
จะส่งคนออกไปสู่ภายนอกมันจะต้อ่งผ่านอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วอาจจะไม่ผ่านแล้วจะอยู่แบบไม่ถ้าไม่ถึงความตายก็น่าจะอยู่ในกรงขังอะไรเงี้ยอืม
ใช ใช่ ใช่ หรืออาจจะมีวิธีการอื่นๆใดๆอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ฉันคิดนะแต่เดี๋ยวพอไปเจอปุ๊บอ่ะไม่ใช่เลยที่กูคิดไม่ใช่เลยจ้าอะไรเงี้ย
อืม คือ ใช่ไม่ใช่กลัวหักเหมือนกัน
ใช่
รู้สึกว่าแบบบทนี้แบบพุ่มกับมองแล้วว่าคนดูแม่งดูออก
เออเปลี่ยนเหมือน
<laughs> เอาเปลี่ยน
The Gifted อะแบบผออะมึงดูออกว่าคนนี้ใช่ไหมเปลี่ยนไม่ใช่จ้ะคนที่เป็นผอคืออีกคนนึงอย่างเงี้ย
เพราะว่า มันมีอีกหลายทางคือแบบอิทธิฤทธิ์ของผอความผูกพันของโรงเรียนนี้กับรัฐบาลข้างนอกอ่ะหมายถึงในความเป็นจักรวาลของ
เออ เออ
Home School เราจะต้องรู้ด้วยว่าในจักรวาลเนี้ยทำไมไม่มีรัฐบาลไหนเข้าไปตรวจสอบโรงเรียน
เออเออ อ๋อเออเออเออ
นั่นคือข้อแรกอีกแบบไม่รู้ว่าเขาจะไขไหมแต่มันน่าสนใจตรงนี้อีกหนึ่งหรือคือคนที่เป็นอาจจะเจนหนึ่งใน
อืม
Home School อ่ะก
อืมอืม
ลายเป็นอะไรที่ใหญ่โตไปแล้วปลัดรัฐมนตรีเลยหรือเปล่า ในขอบเขตที่เป็นเขาเรียกว่าจักรวาลของ Home School อ่ะก็เลยว่าเรียนนี้จึงไม่โดนตรวจสอบ
เออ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  ใช่ อืมอืมอืม
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ คือถ้ามันดูเรารู้สึกเราร้ายแรงเนาะแต่แล้วเรารู้สึกว่ามันหยามประเทศถึงขนาดนี้แล้วสมมติว่าตั้งอยู่ในประเทศประเทศหนึ่งที่ยังไงก็ต้องมีคนเห็นดิต้องมีคนรู้เนาะหรือผู้ปกครองหรือว่ามันต้องมีสายนิดนึงเนาะว่าแบบมันมีโรงเรียนนี้เกิดขึ้นแต่แบบคุณรอดพ้นสายตาเนี่ยอันนี้ก็เป็นคำถามหนึ่งที่แบบเขาซีรีส์เนี้ยน่าจะตอบได้เหมือนกันว่ามันมีอิทธิพลอะไรบางอย่างแหละถ้าแบบมันไม่ได้เกี่ยวกับสายเวทที่ต้องมาคุมมนต์ดำอะนะ
เออ อืม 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 เออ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 
นี่อะไรไหม
เหมือนไวเบเนียมไงมึงแบบคุมไปหมดไม่รู้จักเลย
ใช่
ว่าโรงเรียนนี้อยู่ที่ไหน
แล้วก็คิดถึงแบบ
แล้วก็เหมือนมันจะมีฉากที่เขาบอกว่าไปพวกมึงหนีกูไม่อยู่หรอกที่เนี่ยแล้วก็วิ่งออกจากต้นไม้ออกไปอะไรเงี้ยแล้วกูว่าถ้ามึงออกจากต้นไม้นะก็มีต้นไม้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 แล้วก็ต้นไม้ตลอดชีวิตไม่ถึงเมืองสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็กำลังคิดว่า Home School อะถ้าไม่บิด ไปมากกว่านี้เรารู้สึกว่ามันน่าจะกลายเป็นแค่เรื่องแค่คนปกติกับเอาระบบมาจัดการกับเด็กที่อาจจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยในชีวิตที่แบบเขย่าให้เด็กมีสติว่าควรรู้ทำหน้าที่อะไรอะไรมานี้สมมติว่าถ้าไม่ไปเชิงให้แบบบทฉูดฉาดมากมันน่าจะเป็นแค่เด็กธรรมดาแต่ถ้าแบบเหนือกว่าเด็กธรรมดาก็คงแบบมีสายเวทอยู่ในนั้นเพราะว่าเราก็เห็นว่ามันจะมีบูชายัญนะเนาะอันนี้ก็เลยน่าสนใจอยู่ก็น่าติดตามอยู่ถึงเรื่องมันอาจจะแบบ ผมว่าพล็อตมันคุ้นๆหรืออะไรแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตัวละครที่แปลกใหม่และอะไรที่แบบกฎใหม่ๆที่อยู่ในนี้จะทำให้เราเข้าไปค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Home School นี้
แล้วก็อาจจะต้องไปเรียนรู้ในแต่ละ character เนาะว่าแบบเอ้ยแต่ละคนเล่นเป็นใครแบบว่าทุกคนน่ะจะมี character ของตัวเองที่เด่นเฉพาะที่กูเห็นอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเจนนี่อะไรเงี้ยอย่างตัวเจนเองอ่ะเจนอะไรเงี้ยก็ดูมีความแบบผมแบบลอนนู่นนี่นั่นแล้วก็มีน้องคนนึงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าใครจำหน้าไม่ได้ที่เขาใส่หมวกอ่ะคนเนี้ยเขาดูแบบจิตๆนิดๆเหมือนมีปมอ่ะไม่ใช่ใส่หมวกแบบเป็นผู้ชายอ่ะใส่หมวกตลอดเวลาแล้วก็เหมือนทำหน้ากลัวอะไรสักอย่างอ่ะคือกูแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนมันเหมือนมีปมที่ต้องรับการแก้ไขแต่ก็ต้องไปดูว่าใน character ที่ทุกคนเล่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปดูกันได้นะคะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะ on air ในทางแอปพลิเคชัน Price นั่นเองนะคะทุกวันศุกร์เนาะวันละ2ตอนใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยเขาบอกอยู่ใต้วิดีโอนี้นะคะก็คือเขาบอกว่าเขาว่าจะฉาย2ตอนใหม่นะคะในทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันที่9มิถุนายนนะคะในแอปพลิเคชัน Price
ในแบบศุกร์หน้าหรือศุกร์ถัดไปมันอาจจะเป็นวันละตอนก็ได้อันนี้เราไม่รู้ว่าเพราะว่า2ตอนใหม่ทุกวันศุกร์แต่มันไม่ได้แปลว่าศุกร์วันละศุกร์ละ2ตอน2ตอนไงก็ยังแปลความไม่ถูกก็อาจจะเป็นแบบคือศุกร์เนี้ย2ตอนใหม่แต่ว่าศุกร์หน้าไม่รู้ในความเข้าใจอันนี้นะแต่ว่าก็ลองไปลองดูอีกทีถ้าแบบมาวันละ2ตอนก็ดีเหมือนกันโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันใจเป็นชิวจะแปะลิงก์ของ teaser เรื่องนี้ไว้ด้านบนด้านล่างแล้วก็ท้ายคลิปมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างแล้วสำหรับวันนี้มันชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย